บ่ละ บ่ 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 บ่ปานนั้นดอก
บนฐาน น้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดาครับ เทพไก่น้อยกำลังท่าซันไลต์อยู่นะครับ
พร้อม
ต่อสายไฟเช็คความเรียบร้อยครับ
บั้งต่อไปครับ น้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดา 90 95 ครับราคา
น้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดา 90 95 พร้อมไป
พร้อมครับ พร้อม
อย่าบอกผู้อยู่ใกล้ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ
ไปลูกไป
90 95 พี่น้อง
ไปลูกไป ไป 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 ไปลูกไป
จันๆ พี่น้อง
น้องมีบุญบวก
น้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดา
แอ๊ดเทวดาครับ
ครับ ลำตัวเราไปจันๆ แล้วก็โค้งโตลากควน ติดคนมาพี่น้อง ครับ ลากยาวๆ
โอเค สวยงาม
ครับ น้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดาพี่น้อง ครับ ติดคนมาอยู่พี่น้อง 90 95 ราคากะสูง บั้งไฟอยากไปจันๆ ลากควนบางๆ ติดคนมาพี่น้อง โชคบุญมีก็เริ่มมาซาลงได้แน่พี่น้อง โชคบุญมี แต่ว่ามันเอียงมาโดนเลยพี่น้อง ลำตัวเราก็อยากไปดินๆ คือกัน
หาอยากหากินได้ลูกเอ้ย
ลากควนบางๆ อยู่พี่น้อง ของแอ๊ดเทวดาบวกน้องมีบุญ
หาอยากหากินไป เบาลูกเบา เบาไว้ เบาไว้
เอาหัวเป็นตัวพลิกวน พลิกวนไป เช็ครอบๆ ตัวทีๆ พี่น้อง มาลุ้นหาอีกร้อยพี่น้อง คือของโชคบุญมี จะสะไปเนี้ยบ่โชคบุญมีเลยพี่น้อง อันอยู่ใต้เป็นของแอ๊ดเทวดา
หางของน้องมีบุญ
อันหางพี่น้อง ใกล้ๆ เฮานี่คือของกับโชคบุญมีเลยพี่น้อง
เหลื่อมแมบ เหลื่อมมาบ เหลื่อมมาบ ให้เห็นเป็นจังหวะนะครับ
ลุ้นกันถ่ากันรอครับ มีบิ๊กต้องมีตึงครับ
โอ้ย บั้งไฟลงมาใกล้ๆ กันเลยตัวนี้สองบั้ง
อีกหนึ่งบั้งครับ
บั้งลงใหม่บ่แม่นเด้อ
คนบางๆ อยู่หัว
นี่บั้งนี่ของน้องมีบุญนะครับนี่
ครับ บวกลายไทย
นี่น้องมีบุญอยู่นี่ น้องมีบุญอยู่นี่
ลุ้นรอเด้อ สองบั้งสองหางนำกัน
น้องมีบุญอยู่นี่นะครับ
หัวได้ไป อันหางไกลพุ่นเด้ ครับ ของแอ๊ดเทวดาพุ่นล่ะพี่น้อง แนมนำเสื้อแดงเด้อ พวกเขาตามบั้งไฟ
นี่นะครับ
220 ผ่านไปพี่น้อง ของโชคบุญมี ใกล้ๆ นี่ลงบ่ไกล 75 80 บ่ไหวพี่น้อง ของโชคบุญมีครับ หนักเลย
นี่นะครับ เหลื่อมแมบ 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 เป็นจังหวะ เป็นจังหวะนี่นะครับ ผมก็ซูม
แนมนำเสื้อแดงเด้อพี่น้อง
ซูมหนักนะครับ
นั่นคือของแอ๊ดเทวดาพี่น้อง
ซูมหลายบัดทีนี้มือมันติงคิงแฮงบ่ได้นะครับ กล้องมันขยับ
ตามบั้งไฟ เปแล้วพี่น้อง ของโชคบุญมีน้องเราเวลา 253 วินาที มาบั้งต่อไปสิงห์มา
มันตีงกิ้งแห้งกับบ่ได้
บตมีบางพร้อมครับกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวเด้อ
แต่งเนื้อแต่งตัวพี่น้องคุยกัน
เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับพี่น้อง
ลูกทาครับ
ครับเจรจาใจที่ใจกันหลด
มีบิ๊กต้องมีตึงครับ75 80 อีกหนึ่งบางครับ
นี่ละในกล้องนี้นะครับเห็นพอล่างๆอยู่ดอก
BM Mobile บวกลายไทย89 94
เห็นพอล่างๆอยู่ดอก
ติดตามด้วยครับหนุ่มกทม70โบเดียวเด้อ ลุ้นกันไว้ครับสามบังสามหาง
ลงครับสภาพเรียนมาเรียนในพี่น้องคู่สอง ครับน้องมีบุญบอกแอดเทวดา
เริ่มอยู่เริ่มซาแล้ว
ครับก็ยังมาอยู่พี่น้อง
เริ่มซาแล้วละ
90 95ราคามาลุ้นหาอีก100 200ผ่าน
200ผ่านไปให้ล่ะหายออกจากกล่องแล้วนะครับ
ครับก็ยังมาอยู่พี่น้อง
นี่นะครับหางของน้องมีบุญนะครับหางของน้องมีบุญบอกแอดเทวดา
ครับของแอดเทวดา
อยู่กับเสือแดงเพิ่นว่าผมกะเลี้ยวไปเห็นพอดีนะครับซุ่มๆเมาเด้อครับเด้อนี่ผมซุ่ม
230ผ่าน
30ผ่านนะครับซุ่ม 15X เข้าไปเลย
บ่ไหวเด้อพี่น้องครับหนักเลยหวงใดกระดับบ่พ่อพี่น้องแอดเทวดานี่ ไม่ไหวครับหนักเลย มาบังก็ไปสิงมา
วัฒนีบางพร้อมเลย
กรรมการแจ้งว่าบ่ไหวนะครับ90
ให้ออกมาก่อน จะนำมันทีเดียวเลย
90 95
เตะเลยพี่น้องของกับแอดเทวดาลงเราเวลา255 วินาที กับแอดเทวดาพี่น้อง
255 วินาทีครับน้องมีบุญบอกแอดเทวดาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ
มีความพร้อมครับต่อสายไปเลย